นายประวิตร สุวรรณสัญญาผู้ประสานงานพรรคสร้างอนาคตไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและทีมงานลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและรับฟังปัญหาจากประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมมาเป็นระยะเวลานาน ได้รับแจ้งจากประชาชนในพื้นที่ว่าตลอดเวลาที่น้ำท่วมไม่ได้รับการดูแลและสนใจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยต้องช่วยตัวเองดูแลตัวเองการดำเนินชีวิตเป็นไปด้วยความยากลำบากทั้งการกินการอยู่โดยเฉพาะเวลาขับถ่ายผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงนายประวิตรกล่าวว่าอยากเรียกร้องให้หน่วยงานของรัฐรีบเข้าไปดูแลเยียวยาและช่วยเหลือโดยด่วนไม่ใช่แต่เฉพาะช่วงประสบปัญหาน้ำท่วมแต่หลังจากน้ำลดก็จะมีปัญหาตามมาอีกเช่นกันเพราะต้องซ่อมแซมบ้านทำความสะอาดบ้านโดยต้องใช้เงินตัวเองแต่ด้วยปัญหาทางเศรษฐกิจและวิกฤตโควิดที่ผ่านมาทำให้ชาวบ้านแทบจะไม่มีเงินเพียงพอในการดำเนินชีวิตประจำวันต่อไปแล้ว